นักเรียนเคยเรียนเรื่องแก๊สใช่ไหมลูก เคยเรียนเรื่องแก๊สใช่ไหมอ่า สมมุติว่านะครับ ครูเป่าลูกโป่งนะครับนักเรียนครูเป่าลูกโป่งนะครับแล้วลูกโป่งก็จะพองอย่างนี้ถูกไหมอ่า แล้วข้างในลูกโป่งมีอะไรลูก มีแก๊สถูกไหมครับอ่ามีแก๊สก็คืออากาศที่อยู่ในนั้นถูกไหมนะครับอ่าถ้าครูหยิบลูกโป่งมาธรรมดาตรงนี้ครับ ลูกโป่งหยุดนิ่ง แล้วก็ไม่มีแรงอ่าไม่มีแรงภายไม่มีแรงภายนอกมากระทำก็คือแรงลัพธ์ที่กระทำกับลูกโป่งเป็นศูนย์แบบนี้ครับอ่าอย่างนี้นะโอเคไหมอ่าแรงลัพธ์กระทำกับลูกโป่งเป็นศูนย์นะครับเพราะลูกโป่งก็จะอยู่ในรูปของ F เท่ากับ delta P เฉพาะลูกโป่งนะลูกโป่งนะครับลูกโป่งนะครับก็ F เท่ากับ delta P ส่วนด้วย T เมื่อ F เป็นศูนย์ใช่ไหมครับนักเรียน F เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น delta P จึงมีค่าเป็นศูนย์ด้วยเช่นกันโอเคนะครับ delta P เป็นศูนย์นะครับอ่าซึ่ง delta P เป็นศูนย์เราเรียกว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับอ่ะเราเรียกก้อนนี้ว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมมันอยู่ไหนไม่รู้นี่นะครับเขียนเพิ่มนิดนึงนะครับกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับอ่าก็คือในอ่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือไม่มีแรงภายนอกมากระทำกับวัตถุของเรานั่นเองครับอ่าแต่ทีนี้บางคนสงสัยอาจารย์แล้วมันจะแก้ปัญหาอะไรแล้วมันจะทำยังไงและไอ้มวลยึกยือยึกยือพวกนี้มันคืออะไรโอเคไหมอ่ะคืออย่างนี้ครับนักเรียนเราเรียกลูกโป่งพวกนี้ว่าระบบครับนักเรียนเรียกลูกโป่งตัวนี้ว่าระบบระบบนะครับก็คือระบบของเราอ่ะไม่มีแรงภายนอกกระทำแต่ภายในระบบของเราครับมันมียังมีการชนกันของอะไรลูกของมวลอยู่ครับนะของมวลอยู่มีชนกันอยู่อ่าชนกันของแก๊สอยู่ลูกแก๊สมันชนกันอยู่นะครับแก๊สมันชนกันอยู่แก๊สอันนี้กับอันนี้มันชนกันอยู่ปังปังปังกันอยู่ในนั้นแล้วก็เกิดแรงที่อยู่ในนั้นแต่ว่าแรงที่มันชนกันที่อยู่ในนั้นอ่ะมันไม่ได้ส่งผลต่อระบบของเราระบบยังคงหยุดนิ่งอยู่เหมือนเดิมโอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราจะพูดถึงการชนที่อยู่ภายในระบบที่เราพิจารณาโอเคไหมครับอ่าอ่าทีนี้มันจะทำยังไงนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่า คืออย่างนี้ครับนักเรียนในรูปแบบการชนครูขออนุญาตไปอ่า copy ไปอีกหน้าหนึ่งแล้วเนาะขออนุญาตนะครับ เพราะว่ารูป มันเขียนไม่ค่อยดี อันนี้ไม่สรุปเกินไปนะครับ โอเค อ่ะคืออย่างนี้ครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นระบบไปแล้วใช่ไหมครับ Hello ไม่มา อืม โอเค อ่ะ ตัวนี้คือระบบนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมองภาพระบบของเราเนี่ยนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบการชนของวัตถุแล้วกันเนาะนะครับ ก็คือครูตีกรอบระบบให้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 นิดหนึ่ง ระบบตัวนี้นะครับ อ่า ระบบตัวนี้แล้วก็มีจะมีพื้นตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วระบบตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีพื้นก็ได้ครับ พื้นอยู่ข้างนอกระบบก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็จะมีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ อยู่ก้อนหนึ่งโอเคไหม อยู่ก้อนหนึ่งตรงนี้นะครับ ครูให้ชื่อว่ามันเป็นมวล M แล้วก้อนที่สองนะครับ ครู ก็ชื่อว่ามวล M เหมือนกันแต่ว่าห้อยสองเข้าไป มวลสองก้อนนี้มีการชนกันครับ โดยครูกำหนดให้นะครับ อ่าก่อนที่มันจะชนเนี่ยนะครับ มันจะมีโมเมนตัมอ่าเป็น พี หนึ่ง ด้วยความเร็ว วี หนึ่ง แล้วกันเนาะวิ่งไปทาง ไปทางขวานะครับ มวล เอ็ม หนึ่ง วิ่งความเร็วไปทางขวาเป็น ยู หนึ่ง นะครับ อ่า เอ็ม สอง เอาเหมือนกันไปทางซ้ายเหมือนกันไปทางขวาเหมือนกัน ก็วิ่งด้วยความเร็ว ยู สอง นะไปทางซ้ายได้ไหมได้ แต่ว่ามันจะ มันจะดูเครื่องหมายยากนิดนึงเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่าไปไปทางขวานะครับ ทีนี้พอมันมีการชนกันนะลูก นะครับ ชนกันปั้งเข้าไปครับ เพราะว่าครูกำหนดให้ เอ็ม หนึ่ง มันมันเร็วกว่า เอ็ม สอง มันมันก็จะมีการชนกันเกิดขึ้นถูกไหมครับ การชนกันตรงนี้ครับนักเรียน ชนกันตรงนี้นะครับ อืมชนกันปั้งเข้าไปตรงนี้นะครับ นะเราเรียกมันว่าการถ่ายเทโมเมนตัมคือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของของวัตถุก้อนนี้ก็คือเกิดแรงขึ้นระหว่างสองอันนี้นั่นเองครับ แต่แรงตัวนี้เราจะไม่ดูครับนักเรียนว่าเราจะไม่คำนวณว่าเป็นมันเป็นเท่าไหร่ นะครับแต่เราจะเอาผลหลังจากที่มันชนกันแล้วครับนักเรียน หลังจากที่มันชนกันแล้วนะครับพอมันชนกันแล้วครับนักเรียน มันจะวิ่งด้วยความเร็วเปลี่ยนไปก็คือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันจะวิ่งด้วยความเร็ว วี หนึ่ง นะครับ เอ็ม สอง มันจะวิ่งด้วยความเร็ว วี สอง โอเคนะครับแบบนี้ นะ ทีนี้พอมันชนกันแล้วลูกระบบของเรามีการเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีระบบของเราก็ยังคงเป็น เดลต้า P เท่ากับศูนย์อยู่เหมือนเดิมระบบของเราตรงนี้นะครับ คือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเป็นเปลี่ยนแปลงแค่ข้างใน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ เป็นการชนก่อนและหลังมันไม่ส่งผลต่อระบบของเราโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าโมเมนตัมตัวนี้นะครับ ก่อนชน จะเท่ากับโมเมนตัม หลังชน เพราะว่ามันไม่ทำให้ระบบเราเปลี่ยนเปลี่ยนพลังงานไป หรือว่าเกิดแรงเกิดขึ้นกับระบบเรานะครับ ชนกันเองภายในระบบไม่มีปัญหาอะไร นะครับอ่ะทีนี้นะครับวิธีการคำนวณของเราก็คือใช้ระบบที่เป็นโมเมนตัมก่อนชนและโมเมนเท่ากับโมเมนตัมหลังชน นะครับโอเคเสร็จแล้วครับ นะ นี้เวลาเราคำนวณนะลูกเราก็จะรวมโมเมนตัมของสองตัวนี้ เนื่องจากว่าโมเมนตัมเนี่ยครับมีสูตรว่าอะไรนะครับ เอ็ม วี ใช่ไหมครับ M คูณด้วย V โมเมนตัมนะครับ เพราะฉะนั้นในรูปแรกนี้นะครับ มันก็จะมีมวลอยู่สองอัน ก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เนี่ยโมเมนตัมก่อนชนตัวนี้จะเกิดจากโมเมนตัมของสองตัวนี้รวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวกด้วย เอ็ม สอง ยู สอง โอเคไหมครับอ่าแล้วหลังจากการชนนะครับนักเรียนนะครับ มันก็จะทำให้โมเมนตัมของ เอ็ม หนึ่ง เปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง อ่า เอ็ม สอง ก็เปลี่ยนไปเป็น เอ็ม สอง วี สอง แต่ว่าผลรวมของ นะครับอ่าโมเมนตัมทั้งขวามือเนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับซ้ายมือครับ ก็คือก่อนและหลังมันจะเท่ากันประมาณนี้นะครับ โดยปกติมันจะชนอยู่สองตัวเท่านั้นแหละนะครับอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณก็จะกลายเป็น โมเมนตัมของตัวนี้บวกโมเมนตัมของตัวนี้นะครับ เท่ากับโมเมนตัมของตัวนี้บวกโมเมนตัมของตัวนี้นะครับ โอเค นี่คือวิธีการตั้งสมการเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่มันเกิด เขาเรียกอะไรนะ ขณะที่มันเกิดการชนตัวนี้เราจะไม่พิจารณา เราจะข้ามมันไปเลย โอเคไหมครับ เราจะข้ามเป็นก่อนชนเท่ากับหลังชนไปเลยนะครับ โอเค แต่ถ้ามันมีการสลับทิศกันล่ะครับ อย่างเช่นครูขอก๊อปมานิดนึงเนาะ ก๊อปรูปนี้มานิดนึงเนาะ ตามก่อนชนเท่ากับผมตามหลังชน นะครับอ่ะสมมติว่าครูก๊อปมานิดนึง ขี้เกียจวาดใหม่นะครับทุกคนอ่ะ ครูเปลี่ยนตัว ตัวทิศทางของ u แล้วกันเนาะ นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น u หนึ่ง ไปทางซ้ายมือใช่ไหมครับอ่ะทางขวามือใช่ไหมครับอ่ะสมมุติว่า เอ็ม สอง ของครูจะวิ่งไปทางขวามือ มีความเร็วเป็น ยู สอง ยู สอง ตัวนี้จะต้องใส่เครื่องหมายให้มันครับ เพราะว่าตัว u กับตัว v เป็นเวกเตอร์ โอเคไหมครับ ถึงครูจะไม่ใส่หัวก็ตาม แต่ให้รู้ว่าไอ้สามตัวไอ้ตัวตัวพวกนี้ครับเป็นเวกเตอร์หมดเลย เพราะถ้านักเรียนใช่ทิศทางมันกลับทิศกันนักเรียนต้องใส่เครื่องหมายตรงข้ามกัน โอเคไหมมันก็จะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ลบด้วย เอ็ม สอง ยู สอง ใช่ไหมครับ เพราะ u เป็นลบจะเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ m r บวกด้วย เอ็ม สอง วี สอง ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคไหมอ่านี่คือวิธีการ ตั้งสมการนั่นเองครับ โดยปกติมันมีแค่สอง ตัวแปรแค่นั้นแหละนะครับ มีมี มีแค่สอง สอง สองก้อนเท่านั้นแหละที่มันชนกันนะครับ อันนี้ครูไม่ทำให้ดูนะนะครับ มันเสียเวลานะครับ เอาไปใช้เลยท่องเลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คว่ามันยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่น ถ้าเขาบอกว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงอาจารย์ เราจะรู้ได้ไงอ่ายังไงอาจารย์ว่ามันคือยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่น โดยปกติการชนแบบยืดหยุ่นเขาจะบอกมาเลยว่า เป็นการชนแบบยืดหยุ่น หรือเป็นการชนที่ไม่สูญเสียพลังงาน โอเคไหมมันมันจะใช้คำนี้เลย เป็นการชนแบบยืดหยุ่นอ่ามันจะใช้คำนี้เลยครับ อืม อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันแก้ปัญหายังไงเนาะนะครับ อืม แบบที่สองครับ ชนแบบไม่ยืดหยุ่นลูก สองนะครับ การชน แบบ ไม่ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นนะครับ นะ ก็คือระหว่างชนนะครับ ระหว่างชน จะเสียพลังงานครับ นะครับ ก็คือ อี เค ก่อน ไม่เท่ากับ อี เค หลังครับ อ่า อี เค หลัง นะครับ แบบนี้ครับ ตัว K นะครับนักเรียน ตัว K นะตรงนี้นะ อี เค หลังนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นการชนแบบนี้ครับนักเรียน มันจะแก้ปัญหาได้ก็ต่อเมื่อมันใช้คำว่า ชน แล้ว ติดกันไป กันครับนักเรียน ชนแล้วติดกันไป อ่า มันแก้ยังไง คือในสมการนี้นะครับ เราใช้ได้เฉพาะตัวที่เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ อืม โมเมนตัม นะครับ อ่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัมเท่านั้นนะครับ คือ คืออย่างนี้ครับนักเรียน นะครับ คือเวลามันชนกันแล้วครับ โดยปกติเวลามันชนกันเนี่ย มันจะแยกออกจากกันได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาใช้คำว่าชนแบบไม่ยืดหยุ่น นะครับ หรือเขาไม่ได้ให้ความเร็วตัวใดตัวหนึ่งมาหลังชน อันเนี้ยเราต้อง assume หรือสมมุติว่ามันคือ มันคืออะไรหรอมันติดกันไปครับ พอมันติดกันไปเนี่ยนะครับ มันจะมี ความเร็วที่เท่ากัน เพราะมันติดกันไปแบบนี้ครับ อ่า โอเคนะ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมก่อนชน โทษที โมเมนตัมก่อนชน ก็ยังคงเป็นเท่ากับโมเมนตัมหลังชนอยู่นะครับ ก็จะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง เหมือนเดิมนะครับ แต่ฝั่งขวามือก็เอามารวมกันเลย ก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณด้วย V แบบนี้ได้เลย มันก็จะแก้ออกมาได้ครับนักเรียนนะเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาที่เป็นการชนนี่นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือชนแบบยืดหยุ่นนะข้างบนก็จะมีสองสมการที่ช่วยกัน ก็คือสมการในวงเล็บแรกก็คือโมเมนตัมกฎอนุรักษ์โมเมนตัมธรรมดา อ่าส่วนสมการที่สองก็จะเป็นสมการที่ช่วยครับอ่าช่วยในการแก้ปัญหาข้างบนนะครับ ส่วนการชนแบบไม่ยืดหยุ่นมีแค่อันเดียวครับ โมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชน ซึ่งโดยปกตินะครับมันจะแก้ไม่ค่อยออกหรอกยกเว้นเราจะสมมุติว่ามันติดกันไปมันถึงจะแก้ออกนะครับ นะหรือถ้าเขาให้ข้อมูลความเร็วของเขาเรียกอะไรนะมวลแต่ก้อนใดก้อนหนึ่งหลังชนมาก็จะหาได้ แต่ถ้ามันไม่ให้มาก็จะหาไม่ได้ก็จะ assume ว่าหรือสมมุติว่ามันติดกันไปนั่นเองนะครับ